เมื่อกี้บอกให้พี่เขาบอกไม่ต้องใช้ห่วงยางก็ได้ ไม่แต่พี่เขาไม่ยอมบอกว่าต้องต้องเอาห่วงนะอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ
ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคน
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวแล้วกันนะ
แต่ไม่ได้ไปกันสองคน
ครับผม
จะพาทีมงาน Billymusic เนี่ยไปเที่ยว
ใช่ครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกัน
ใช่แล้วค่ะ แล้วจังหวัดที่เราจะพาไปนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นจังหวัด
จังหวัดราชบุรีที่เราอยู่นี่เองแต่เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
อืม ค่ะ
ไปกันเลย
ได้ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง The Resort ที่สวนผึ้งกันแล้วนี่มีรถแดง
เร็ว เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนหนึ่งครับ เดี๋ยวแม่แม่แม่ วันนี้เดี๋ยวมารอทีมงานกันกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางด้านหน้าเข้าสวนน้ำเราแล้วครับก็จะต้องรอทีมงานของเรา เพราะว่าเราแยกกันมาคนละคันน่าจะยังมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันว่าด้านในมันเป็นยังไงดีกว่านะ
วันนี้นะคะ คนเยอะมากๆ เป็นวันเที่ยว คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราได้บัตรค่าเข้ามาแล้ว แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วหิวข้าวมากเลย เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นน้ำกัน
ใช่ครับ เป็นไงฮะจากที่ได้เดินทางมา
ไกลอยู่นะเกือบศรีสวัสดิ์ที่
โอเค
เออ
เราไปพักงดก่อนมั้ง
นอนนอนเยียดไหม
เฮ้ยไม่นอน
ไม่นอนไม่นอน
นอนนอน
โอเค ช่วงนี้เดี๋ยวเรา
ทางโล่งๆอยู่เลย
หาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูความสนุกของพวกเราทีมงาน ตอนที่เราสวนน้ำเราใช้ห่างบัตรในการแลกเดี๋ยว
ครับแลกของรางวัล
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้ของรางวัลใหญ่ของเราก็จะเป็น
รถยนต์
รถยนต์นะ
แคมรี่
ที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งของเราเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
ใช่
บวกกระติกน้ำแข็ง
ของน้ำแข็งยี่สิบบาท
น้ำแข็งอะไร
ยี่สิบ
เอาบอ บอเด็กก่อน ดูชุดดูชุดแหม ยังไงล่ะชุด เดี๋ยวเรา ไปหาบอ นี่นี่นี่มีมีใครเล่นบ้าง เดี๋ยวไปเจอแน่ตอนนี้ โอ้จิ๊บอันนี้จิ๊บ
โอ้ยลุกแล้ว พอแล้ว
ตอนนี้ครับเราอยู่ในทะเลเทียม ของ The Resort เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นทะเลที่ติดกับภูเขาอ้าวดู เป็นทะเลที่ติดกับภูเขานะ นี่นะครับช่วงระหว่างที่เรากำลังจะเล่นน้ำกันนะครับ ไม่ถึงสิบห้านาทีนะตอนนี้ ฝนตกแล้วครับ สังเกตบนภูเขานะครับตอนนี้ โอ้ คือแบบ
ฝนตกหมอกขึ้นสวยมาก
ขาวเลยมันไม่ใช่หมอกคือนี่มันมันคือฝน แล้วมันกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆดูครับฝนกำลังมาแล้วตอนนี้ ทุกคนกำลัง หลบหาที่ร่มกันนะฮะ ส่วนใครที่ชอบเล่นน้ำฝนก็อยู่ตรงนี้ต่อไป หนูเข้าเข้าร่มกันปะ อะไรเปียกฮะ เดี๋ยวเปียกนะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะทุกคนครับ เดี๋ยวเปียกครับเดี๋ยวเปียก จากที่เราเล่นนะ เป็นไงบ้าง โอ้เสียดายวะแล้วฝนมาแล้ว นี้ทุกคนได้ทยอยขึ้นฝั่งกันลองสังเกตดูนะครับทยอยขึ้นฝั่งกัน เพราะว่า เพราะว่าทุกคนกลัวเปียกนะ ทุกคนกลัวเปียกกันก็เลยต้องทยอยกันขึ้นฝั่งแต่พวกเราไม่กลัว ยังคงเล่นกันต่อ สไลเดอร์วะตอนนี้เดี๋ยวหลังจากที่เรา ทะเลเทียมเสร็จนะเดี๋ยวจะไปสไลเดอร์ต่อนะครับ ติดตามพวกเรานะเว้ย
Nope. พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เรามีบ่อตัวใหม่ครับบ่อที่เขาว่าเหมือนธรรมชาติที่สุดอ่ะนี่ครับ
นี่ สวยมากๆค่ะทุกคน โอ้โห สวยมาก บอสลอยเลยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าออเดิร์ฟนะออเดิร์ฟเราไม่ของ
ดูพี่หนู
A few moments later.
เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงบ้านผีสิงของที่นี่นะ เดี๋ยวดิช้าๆดิ
ไอ้สัส
ไปเลย
กวนตีนขมับแม่ง
นะครับมาแล้วบ้านผีสิงเข้าจำกัดเข้าได้ทีละสี่คนนะครับ วันนี้ก็ ทีมงานคนรวยผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันล่ะ โอ้ คุณมืดเลยไอ้เหี้ยใครไหวนำเลยใครไหวนำเลย ใครไหวนำเลย
เสียงหลอนด้วย
โอ้ยเฮีย ขายได้
พุ่งมาต่อยนะดิ
นำเลยนำเลย เดี๋ยวพี่ตามไป นำเลยนำเลย
ระวังนะ
เอาง่ายนะกล้องเหนียวกล้องเหนียวไม่ปล่อย ขอเดียวเจ็บคอ
ตอนนี้เราได้ออกจากบ้านผีสิงมาเรียบร้อยแล้ว โคตรปั้นนะบอกก่อนเลยปั้นปั้นจัดอ่ะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะพา มาโซนที่เป็นสไลเดอร์นะครับแล้วก็เป็นสวนน้ำซึ่งโซนนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาชมกันนะ ว่าจะ สนุกขนาดไหนเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วเป็นไงบ้างครับ จากความรู้สึกที่ ได้ดู มาด้านบนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ความรู้สึกเราจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาทีมงานขึ้นมา สามคนยังเหลือเหลือสองคนพี่หนูกับพี่เบสนะยังอยู่ข้างล่าง พี่หนูพี่เบสเป็นไงป๊อตอะป๊อตเออกระจอกอะนะ เออเป็นไงบ้างพี่เบสโอ้โหคนนั้น ยิ่งเบสนี่กระจอกใหญ่เลยหน้านี่ไม่น่ากลัว นะใช่ป่ะ
ตัวเล็กตัวเล็กชูสองนิ้วหน่อยเร็ว ชูสองนิ้วเลย โอ้เก่งมากเก่งมาก คือสิ่งที่เราจะเล่นกันนะคะ ท่อสีดำๆอันนี้ นี่เราจะไหลวนลงไป นู่น นู่น นู่นแล้วก็ไปลงตรงนู้นนู่น
Okay.
แล้วเดี๋ยวก็จะมาเล่นอันนี้ นี่
Wow.
นี่บรรยากาศ เราอยู่ข้างบน เป็นไง ทำไมหน้าเสีย
A few moments later.
พี่ลี่ทำให้ติดท่อน้ำพี่ลี่หลุดไปแล้วเมื่อกี้ วิ่ง
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้บอกพี่เขาบอกไม่ต้องใช้ห่วงยางก็ได้ ไม่แต่พี่เขาไม่ยอมบอกว่าต้องต้องเอาห่วงนะอย่างเงี้ย
สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
การเบ็ดจากที่ได้ขึ้นไอ้สไลเดอร์อันนี้รู้รู้สึกไงบ้าง
โคตรเสี่ยวเลยผมอ่ะ
คือช่วงช่วงลงมาเป็นไงบ้างช่วงลง
มันแป๊บเลยครับ
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เสียวท้องเลยไหม
ไซเซยมันให้ไปได้หมดเลย
มีคนเล่นดูดิ ตัวโคตรเปียก
พี่หนูพี่หนูเล่นไอ้ยาวๆเป็นไงบ้างไอ้ยาวๆ
เลย แบบไส้ที่จะมากองอยู่ที่ท้อง
แป๊บลงแป๊บเลย
แป๊บเลยผมแห้งเลยเนี่ย
แห้ง
What What the fuck เนี่ยนะ
ลมมันแรง
โอ้ย
ลมมันแรง
กระจอกโอ้กระจอกเล่นเป็นเล่นอะไรเลยเนี่ย
หัวเปียกไม่เล่นไม่เล่นหัวเปียก
ไม่กล้าเล่นหรอกครับ
เล่นใครที่ชอบช่องเรานะ Billy Channel
ฝากกด subscribe
ฝากกดกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยว่าข้างหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
เราจะดิ่งเลยนะพี่กิ้ง
กดกระดิ่งนะจะได้ตาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ดูแม่แม่แม่ถ่ายรูปนกแก้ว
ใจ
จิกจิกจิกหูจิกหู
อ่า
นกแก้วนกแก้ว
ขอถ่ายรูปหน่อยนะเออ อยู่นิ่งนะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยสองตัว โอ้ยคือแข็งมาก ตัดเชือกทำไม เนี่ยมันกินไม่ได้นะ
โหถ้าเลี้ยงโตนะไม่ใช่ไม่ใช่ราคาที่ถูกแล้วนะ
ทำตามทำตาม
เป็นแสน
อืม
พี่ออกมาจากไข่คู่ละห้าหมื่นแล้วอะ
เอะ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 สะบักชก
เอ้ยโยกตามแฉงด้วย
แจ๊บมือยังงอนะอยากคอยเลย
จกจกหน้าเลย
ไม่ได้โยก นี่ป่ะ
จกหน้าเลย ฉกหน้าแม่ง อันนี้เป็นลิงนะ ลิงน้อย ตัวนี้เป็นนกไซคานัวนะ เรากำลังเดินทางกลับแล้วนะครับตอนนี้
เหนื่อย หิวด้วย